มาแล้วหวยคนดังอ๋อมสกาวใจปล่อยเลขเด็ดน้องกระดิ่งเตรียมเคาน์ดาวน์1วันสุดท้ายก่อนหวยออกวันศุกร์นี้วันที่1ธันวาคม 2566 ปล่อยมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วกับเลขเด็ดหวยรัฐบาลไทยงวดวันที่1ธันวาคม 2566 ซึ่งหลายคนต่างตามหาเลขเด็ดดาราเลขเด็ดกูรูหวยกันอย่างแพร่หลาย ซึ่งเหล่าบรรดาคนดังต่างก็ทยอยยกทัพกันออกมาปล่อยแนวทางเลขเด็ดให้คอหวยได้ลุ้นได้ตามกันหลายเจ้าแล้ว เจนุกบารมีมหาเฮงแจกแล้วแนวทางเลขเด็ดงวดนี้ 1 1 2 6 6 คอหวยไม่ควรพลาด จดด่วน ยูจีนลูกสาวเจนนี่รัชนกให้เลขเด็ดรับโชคส่งท้ายปี ถอดรหัสออร่าทักษามหาราณี 1 1 2 6 6 เลขเด็ดงวดนี้แผงหวยสะเทือน ซึ่งนอกจากเลขเด็ดเจนุกบารมีมหาเฮงไก่เจ้าพายุแม่น้ำหนึ่งหวยเนนน้อย หรือจะเปหวยคนดังจากฝั่งดาราอย่างหวยไฮอาภาพรหรือจะหวยมนสิทธิ์คำสร้อย ก็ยังคงเป็นที่ต้องการของคนในวงการหวยไทยอยู่ไม่ใช่น้อยเลย และอีกหนึ่งคนดังที่ถูกจับตามองมากเป็นพิเศษเช่นกันในช่วงวันหวยออก นั่นก็คืออ๋อมสกาวใจ ที่มักจะมาพร้อมกับเลขเด็ดน้องกระดิ่งแนวทางที่สุดแสนจะดังและให้โชคมาอย่างต่อเนื่องในทุกงวด อ๋อมสกาวใจปล่อยของดีวันสุดท้ายเลขเด็ดน้องกระดิ่งงวดวันที่1ธันวาคม 66 ล่าสุดอ๋อมสกาวใจก็ได้ออกมาโพสต์ภาพกับโหล เลขเด็ดน้องกระดิ่งลงในอินสตาแกรมส่วนตัวมุมซากาโอใจเป็นที่เรียบร้อยแล้วงานนี้เหล่าแฟนคลับและคอหวยต่างก็ตาลุกวาวรีบซูมดูเลขเด็ดจากในโหลน้องกระดิ่งกันยกใหญ่หวังจะได้กลายเป็นผู้โชคดี ประจำหวยงวดนี้วันที่1ธันวาคม 66 ประกอบด้วยตัวเลขทั้งหมดดังนี้ เลขเด็ดน้องกระดิ่ง 1 0 4 6 9 เลขท้าย2ตัว 1 0 1 4 1 6 1 9 0 4 0 6 0 9 4 6 4 9 6 9 6 6 9 9 เลขท้าย3ตัว 104 106 109 046 049 146 149 166 199 466 499 066 099 069